ครับวันนี้เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝาก โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง มองเห็นประโยชน์ของผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านนะครับ การอยู่กับบ้านเนี่ยบางทีทุกวันนี้ไม่ว่ากระทั่งหอมกระเทียมเนี่ยเราต้องซื้อกินกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีครัวไหนที่จะปฏิเสธได้เลยว่า เราจะต้องไปซื้อสมุนไพรครัวเรือนนะครับ คือหอมกระเทียม ตอนนี้เลยก็เลยคิดว่าทำยังไงเราถึงจะมีโอกาสให้ผู้สูงอายุที่อยู่บ้านเนี่ยได้มีโอกาสหันกลับมาทำ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอยู่กับบ้านนะครับ หลักการทำง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากก็คือ เราใช้อินทรีย์วัตถุนะครับใส่ในถาด แล้วก็ใช้ หอมก็ได้กระเทียมก็ได้นะครับ ใส่ช่วงนี้เราเรียกว่าการคัดก่อน เพราะว่าบางทีเราปลูกแล้วเนี่ยบางทีมันก็ตายมั่งไม่ตายมั่งขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง แต่วิธีการทำอย่างนี้เป็นการเช็คร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะต้องปลูกให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีการร้อยเปอร์เซ็นต์หลักการง่ายๆนะครับ ถ้าเราสามารถแกะกลีบแล้วก็ปลูกไปเลยเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือเวลาหน่อขึ้นมาเนี่ยมันจะโค้งไปโค้งมา แต่ถ้าเกิดว่าเราปาดก่อนนะครับ เราใช้วิธีการปาดนะครับโบราณก็จะปาดอย่างเงี้ยครับผมวิธีการปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับ ปาดเอาปลายจุกมันออกนะครับ ต้องต้องปาดปาดทางล่างไม่ได้ปาดนะครับ ปาดเฉพาะ ด้านบนนะครับ ปาดด้านบน ถ้าเราปาดอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะขึ้นเสมอขึ้นตรงเลยนะครับ วิธีการปลูกหลักการง่ายๆนะครับ เราก็ใส่ถาดนะครับ อาจจะเล่นสวยๆงามด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแหล่งอาหารเลยนะครับ เป็นแหล่งอาหารเลย นะครับ เวลาจะใส่เราก็วางนะครับวางให้ได้อย่างนี้ครับ จะได้เกิดความสวยงามด้วยนะครับ พอเรารู้ว่า ได้ที่แล้วนะครับ เราก็มาคุยเลยครับ คุยจบเลยครับ แล้วก็แปะไปอย่างนี้ครับ ผู้สูงอายุอยู่บ้านนะครับ เป็นการทำอาจจะ สามารถจะทำเป็นโบราณแล้วก็เล่นขายของกับเด็กนะครับ ให้เด็กได้มีโอกาสสัมผัสว่าพืชชนิดนี้ การเจริญเติบโตเป็นอย่างนี้ วิธีการปลูกอย่างนี้ เพาะอย่างนี้นะครับ จะทำให้เด็กมีกิจกรรมเล่นอยู่บ้านนะครับ มีกิจกรรมเล่นอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราอยากสร้างนะครับ สร้างจุดเด่นของแต่ละครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นต้น ถ้าเราทำหอมทำกระเทียมได้ ต่อไปเราก็อาจจะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพานะครับ ก็สามารถที่จะเอามาปลูก ให้เรารู้ค่าของอินทรีย์วัตถุ รู้ค่าของดิน นะครับ อันนี้เราเรียกว่าการเพาะไว้ก่อนนะครับ การเพาะไว้ก่อน เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำพอรดน้ำเสร็จเขาก็จะขึ้นมานะครับพอขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะได้ย้ายเอาไปปลูกนะครับแม้กระทั่งหอมกระเทียมหอมก็ปลูกได้นะครับหอมก็ปลูกได้เพราะฉะนั้นหอมเนี่ยมันก็จะมีกลีบนะครับอย่างเช่นเราจะเห็นกลีบเนี่ยนะครับกลีบหอม บางหัวก็อาจจะมีสองกลีบนะครับอย่างเช่นหัวนี้มีสองกลีบนะครับ หัวนี้ก็จะเป็นกลีบเดียวเพราะนั้นเวลาเราเพาะเสร็จพอมันขึ้นมาแล้วเราก็แยกเอาไปปลูกอีกทีนึงจะได้ต้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนกลีบที่ฝ่อเราก็ไม่ต้องไปปลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับว่าในเมื่อมันเจริญเติบโตแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะแยกยังไงจะเริ่มทำยังไงนะครับ นะครับอันนี้โตแล้วนะครับ พอเราทำในขนาดนี้ปั๊บเราจะเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับตอนนี้รากจะเยอะมากนะครับ นี่ครับ อันนี้รากของเขานะครับรากจะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นพืชเป็นรากที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราสามารถที่จะ ตัดทีละช่องเลยครับ นี่ครับทีนี้เราจะเห็นว่าบางอันนะครับบางอันอย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะมี กลีบที่ ไม่ขึ้นนะครับกลีบที่ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาเฉพาะกลีบที่ สวยแข็งแรงไปปลูก มันก็จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกว่าเราทำสามารถทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทีนี้วิธีการแกะนะครับ เราก็แกะจากจุดนี้ครับแกะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับรากก็จะติดอยู่นะครับถ้าต้นไหนที่มันไม่สวยอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเยอะเราก็อ่ะไม่เอาทิ้งนะครับเราก็เอาเฉพาะต้นสวยๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไปปลูกนะครับ มันเหมือนทำกิจกรรมอยู่บ้านนะครับจะดูความสวยงามนะครับสวัสดีครับ อยากจุดประกายนะครับให้คนเฒ่าคนแก่ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เพราะคนเฒ่าคนแก่ก็ทำเป็นอยู่ละแล้วทำอย่างนี้มันไม่ต้องออกแดดนะครับไม่ต้องออกแดด เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นโอกาสตายไม่มีนะครับที่ไม่มีเพราะอะไรครับเพราะว่า มันออกรากหมดละนะครับมันรากออกมาแล้วทีนี้เราก็แต่งกดตะไคร้นิด นะครับทีนี้เรามาแต่งนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการปลูก เราอาจจะหา ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมนะครับก็สามารถทำได้ รากเราก็ตัดประมาณนี้เลยครับแล้วก็ใบเราก็ตัดนี้ออก นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะปลูกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกให้ดู นี่ครับ แต่งนะครับแต่ง นะครับเดี๋ยวเราจะให้สมาชิกนะครับปลูกนะครับจะได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็สามารถที่จะแนะนำ คนอื่นได้นะครับแนะนำคนอื่นได้ เปิด นะครับรากเราก็ตัดออกนะครับตัดรากออกแล้วก็ตัดปลายใบนะครับแล้วเวลาใส่ วิธีการปลูกกระเทียมนะครับเราอย่าไปปลูกตื้น ปลูกให้ลึกนะครับถ้าเราปลูกตื้นเนี่ยหัวมันจะเล็กเพราะฉะนั้นเราจะต้องลงไปประมาณนี้เลยนะครับให้ต่ำไปประมาณนี้เลยหัวจะได้ไปใหญ่ข้างล่างนะครับหัวใหญ่ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เราปลูกผักนะครับวิธีการใส่ก็คือนำรากนี้ใส่เลยครับใส่ให้ลึกไปอย่างนี้เลยนะครับไปลึกไปอย่างนี้เลยแล้วก็ กบอย่างนี้ครับ อันนี้ก็สามารถทำอยู่กับบ้านได้นะครับแดดร้อนๆเราก็ทำในร่มแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาออกจากแดด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่มีคำว่าตายแล้วนะครับเพราะว่ามันมีรากอยู่แล้วนะครับมันมีรากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ตรงนี้นะครับเรา ไปเจอคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสข้างหน้านะครับ ถ้าหมู่บ้านไหนอยากทำกิจกรรมตรงนี้นะครับเราก็มีโอกาส ถ้าใกล้ๆหมู่บ้านเรานะครับเราก็สนับสนุนนะครับให้คนเฒ่าคนแก่ได้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพานะครับโดยเฉพาะ ตะไคร้นะครับสามารถปลูกได้เลยนะครับใส่ถุงอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกได้เลยเพื่อต้องการอะไรครับต้องการให้ทุกคน เดี๋ยวนี้ผมเห็น ตามห้าง มีตะไคร้มีข่ามีใบมะกรูดอยู่ในถุงซองหนึ่งยี่ห้าสามสิบบาท แม้จะต้มจะต้มปลาสักตัวหนึ่ง ก็ต้องรอรถพุ่มพวงแล้ว ต้องไปซื้อร้านแล้วนะครับแม้กระทั่งข่าตะไคร้ทุกวันนี้แทบไม่ปลูกแล้วนะครับไม่ปลูกเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยาก สร้างกิจกรรมตรงนี้ให้พี่น้องได้เห็นว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับปลูกอยู่ปลูกกินอยู่กับบ้านทุกคนมีงานทำจะได้ไม่เครียดแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีงานทำรายได้ก็ไม่มี กินอยู่ก็ต้องซื้อทุกอย่างก็จะเกิดความเครียดนะครับคลิปนี้อยากฝากทุกคนนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ ติดต่อได้นะครับถามได้แล้วก็เราจะให้ความรู้ครับ
ลากเป็นเป็นแผ่นเลยอะ
จุดตะกายมาอันนึงนะ จัดละ